เรา, I didn't have like bad attention. I, I was, I thinking that I was, I thought that the, the hairstyle is very cool. เมื่อแฟนคลับถามถึงประเด็นผมถักของน้องลิซ่าเธอก็ออกมาขอโทษทั้งที่เธอไม่ได้ผิดแต่อย่างไรหลังจบเวทีเกาหลีทั่วโลกแห่ให้กำลังใจกันเพียบรวมถึงศิลปินเคป๊อปและคุณแม่ของน้องลิซ่าด้วยสวัสดีครับทุกคนก่อนหน้านี้เหมือนจะมีประเด็นที่คนพยายามทําให้เกิดดราม่าให้ได้นะหลังจากทางค่าย YG ได้มีการปล่อยภาพโปสเตอร์เพลงมันนี่ของน้องลิซ่าซึ่งในรูปเนี่ยเหมือนน้องลิซ่าจะไว้ผมถักสีแดงด้วยโดยเธอเดินกล่าวหาว่าเป็นการฉกฉวยทางวาัฒนธรรมซึ่งประเด็นนี้นะครับก็เหมือนเคยเกิดขึ้นครั้งงนนึตอที่ น้องลิซ่าไว้ผมถักในเพลงค This Love นั่นเองซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่าน้องลิซ่านี่ผิดตรงไหนอะไรยังไงแต่สุดท้ายน้องลิซ่าก็ออกมาขอโทษทางนั้นที่เธอไม่ได้ผิดแต่อย่างไรครับโดยมีแฟนคลับท่านหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาสวิดีโอคอลคุยกับน้องลิซ่าตัวจริงแบบส่วนตัวเลยแล้วก็มีการพูดถึงประเด็นนี้เกิดขึ้นนะครับน้องลิซ่าก็ได้ออกมาขอโทษโดยเธอบอกว่า ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะคะแต่ฉันไม่ได้มีความตั้งใจจะให้เป็นแบบนั้นเลยฉันคิดว่าทรงผมแบบนี้มันเจ๋งมากเลยและเหตุผลมันก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะแต่ฉันก็รู้สึกแย่มากเวลาได้ยินคนพูดแบบนี้ฉันเสียใจจริงๆ ฉันอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าฉันตรวจทานอย่างถี่ถ้วนกับทุกอย่างและฉันจะระมัดระวังให้มากขึ้นไปอีกฉันเสียใจจริงๆนะขอบคุณค่ะที่บอกฉันเรื่องนี้ฉันไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลยขอบคุณนะคะ,อ,ะอันนี้ก็เป็นคําขอโทษของน้องลิซ่านะครับอย่างที่บอกไปนะว่าเธอไม่ได้เจตนาแล้วเธอก็ไม่ทราบจริงๆเธอเสียใจมากๆ I'm no, so sorry like please tell uh, like your friends or you know ซึ่งปกติเนี่ยเวลาคุยกับแฟนคลับนะเขาก็จะให้เวลาไม่นานแต่อันนี้เหมือนกับว่าน้องลิซ่าตั้งใจอธิบายแล้วก็ขยายเวลาไปให้กับแฟนคลับท่านนี้นานพอสมควรนั่นเองนับถือใจน้องเขาจริงๆครับสําหรับเรื่องราวดีๆหลังจบเวทีเกาหลีอิง,งกไกโยนะฮะก็มีคนแห่ออกมาให้กําลังใจน้องลิซ่ามากมายครับรวมถึงต้นฉบับสัญ,ญลักษณ์มือลิซ่าด้วยนะครับอย่างคุณแม่น้องลิซ่านั่นเองเริ่มที่ฝั่งทีมงานแดนเซอร์ก่อนเลยก็มีการให้ดอกไม้น้องลิซ่าด้วยเรียกได้ว่าแมวไม่อยู่หนูล่าเริงเลยทีเดียวโดยน้องล เสื้อที่4คนนี้ใส่อยู่ไหมฮะน้องลิซ่าเป็นคนจัดให้เลยเหมือนกับที่อีก3สาว Black พิงคใส่ตอนเต้นเพลงลลิซ่านั่นเองหรือแม้แต่ศิลปินเคป๊อปนะฮะอย่างแพรจินยองวง CIX ก็มาโชว์สเต็ปเพลงมันนี่ด้วยใน Tik t o อกโดยมีการติดแฮชแท็กถึงน้องลิซ่าด้วยเป็นคลิปสั้นๆประมาณ15วินาทีเท่านั้นแต่อย่างที่บอกไปครับของแท้ต้องคนนี้เลยลมใต้ปีกผู้อยู่เบื้องหลังความสําเร็จของน้องลิซ่าคุณแม่น้องนั่นเองทาต้นฉบับมือลลิซ่าที่แท้จริงครับถ้าใครอยากหาต้นฉบับแนวทางครอบ ความสำเร็จและอบอุ่นแบบนี้นะครับสามารถดูได้จากคุณแม่น้องลิซ่าเป็นตัวอย่างเลยพอได้ดูเบื้องหลังแล้วรู้สึกดีมากๆน้ําตาซึมเลยทีเดียวแถมท้ายด้วยภาพเซตน่ารักๆของแดนเซอร์นะครับที่มาให้กําลังใจน้องลิซ่าหลังจบเวทีหนูอาจจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ก็พยายามจะพูดสิ่งอยากพูดให้ทุกคนฟังแต่ก็อ่ oh, thank you again so much thanks we love you ค่ะขอบคุณมากนะคะลิซ่าค